ต่อไปนะครับ ผ่านไปสำหรับกัตตุวาจกเรื่องการประกอบ นะเรามาดูในเหตุกัตตุวาจกซึ่งจะประกอบแบบเมื่อวานนี้นะครับเหตุกัตตุวาจก โดยเหตุกัตตุวาจกนั้นที่ นิยมมากที่สุดก็คืออนตปัจจัยครับมานะก็เป็นได้แต่ ความนิยมมันน้อย ดังนั้นผมก็จะอธิบายเฉพาะตัวอนตปัจจัยเนี่ยครับ ซึ่งลักษณะที่จะประกอบนั้นก็เหมือนเดิม เหมือนกับที่เมื่อวานนี้ หมายความว่า เราต้องไปเอา ธาตุต้องไปเอาปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกเสร็จแล้วก็มาใส่อนตปัจจัย โดยปัจจัยที่เนื่องด้วยนะที่อธิบายวันก่อนนู้น ลงแล้วต้องทำยังไงครับ ปัจจัยที่เนื่องด้วยนะลงมาแล้วก็ต้อง ลบนะทิ้ง พอลบนะทิ้งก็ต้องทีฆะต้นธาตุ ลบนะทิ้งแล้วก็ทีฆะต้นธาตุ มาดูเหตุกัตตุวาจกต่อนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรานำเอาธาตุนะครับ นะเอาธาตุ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป แล้วตามด้วยปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกปัญหาก็คือ ปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกนั้นมันไม่ได้มีแค่ ตัวเดียว มันมีสี่ตัว และไอ้สี่ตัวที่มันลงมาเนี่ย นะครับ สี่ตัวที่มันลงมาเนี่ย ลงมาแล้วมันไม่เหมือนกันนี่ครับ ดังนั้นปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกก็คือปัจจัยที่เนื่องด้วยนะปัจจัยที่เนื่องด้วยนะลงมาแล้วลบนะทิ้งแล้วทีฆะต้นธาตุเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละ ลบนะทิ้งแล้วทีฆะต้นธาตุดังนั้นมันเลยได้รูปเป็น R A R อายะ R R A R R อายะ แล้วนักเรียนจะต้องสังเกตดูตัวนี้นะครับ จะสังเกตดูตัวอื่นถ้าเป็นกิริยาในระหว่างสังเกตดูตัวอื่นก็ไม่ได้ ต้องดูตัวนี้ ดังนั้นมันก็เลยออกรูปเป็นลาเพลาพยะลาภาเปลาภาปยะนะลาเพลาพยะลาภาเปลาภาปยะมันก็ออกรูปใหม่นี้คัจเฉคัจฉยะคัจฉาเปคัจฉาปยะปาเจปาจยะปาจาเปปาจาปยะมาเรมารยะมาราเปมาราปยะ ตุดเสตุดเสียตุดสาเปตุดสาปยะปุจเฉปุจเชยปุจฉาเปปุจฉาปยะ มันออกรูปมาแบบนี้ นี่ถ้าเกิดว่ารูปร่างมันประกอบมาอย่างนี้ ประกอบเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ เราสามารถเดาได้เลยว่านี่คือกิริยาของ เหตุกัตตุวาจกครับ นี่คือกิริยาของเหตุกัตตุวาจกเนี่ยของแท้นะ ของแท้ เดี๋ยวผมยกไปไว้อีกหน้าหนึ่งก่อน เพื่อจะได้อธิบาย เอานะครับมาดู ทีนี้ไอ้ปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกโดยมากอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่า มันลงอะไรปัจจัยครับ มันลงอันตะปัจจัย นั้นพอเอาอันตะมาต่อมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอามาต่อมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นลาเพนตะนะ เป็นลาอะไรครับ ลาภยันตะ แล้วก็ ลาภาเปนตะแล้วลาภาปยันตะตัวนี้ก็เป็นปาอะไรครับ ปาอะไรครับ อ้าวข้ามมาแถวหนึ่งเอาใหม่คัดอะไร คัดเฉนตะเป็นคัด เป็นคัดฉา คัดฉา ปา ปาจยันตะ ปาจาเปนตะปาจาปยันตะมา เรนตะ มารยันตะมาราเปนตะมาราปยันตะตุตเสนตะตุตสยันตะตุตสาเปนตะตุตสาปยันตะ ปุเฉนตะปุชยันตะปุจฉา ปุจฉาปยันตะ ตาเรนตาตารยันตาตาราเปนตาตาราปยันตา ขา เนนตาขา นยันตา นี่ครับพอเอาประกอบแล้วมันก็จะออกรูปมาอย่างนี้ นั้นหน้าที่ของเราเนี่ย หน้าที่ของเราเนี่ยทำยังไง ถึงจะสามารถตีแตกไอ้ตัวนี้ได้ ลาเพนลาพยะเนี่ยลาภาเป ลาภาปยะเนี่ยทำยังไง จึงจะสามารถมองเห็น เนนยะนาเปนาปยะได้ นะครับ คือการมองเห็นเนี่ยที่ผมอธิบายนี่ ดูเหมือนว่ามันจะง่ายนะ ดูเหมือนว่ามันจะง่ายแม้ลาภาเป็น จริงๆแล้วมันก็ง่ายครับเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น มันก็มีรูปอยู่อย่างนี้ ทีนี้พอมีรูปอยู่อย่างนี้แล้วก็นำเอา ไอ้ที่มาประกอบปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกและปัจจัยใน และอนตปัจจัย ก็เอาไปแจกแบบปุริสะ ต้องเอาไปแจกอีกทีหนึ่งครับเหมือนเมื่อวานนี้เหมือนในกัตตุวาจก แบบเดียวกันเลยครับ ก็ไปแจกตามแบบปุริสะนะพอไปแจกตามแบบปุริสะนั่นแหละจึงจะเป็นกิริยาในระหว่างได้ ดังนั้นเนี่ย ในลักษณะรูปแบบ ของกิริยาในระหว่าง ลักษณะรูปแบบของกิริยาในระหว่าง ของเหตุกัตตุวาจกนะครับ เมื่อกี้อันนี้เป็นของกัตตุวาจก ถ้ารูปแบบกิริยาในระหว่างของเหตุกัตตุวาจก สมมติว่าชโน
กัมมนา
กัมมันตัง การา
เปตา
เป็นโตนะ นี่นะครับ นะครับ พอมาในรูปแบบของเหตุกัตตุวาจกนะ มันก็จะแตกต่างกันแล้ว ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ ในการสังเกตให้ออกว่ามันคือเหตุกัตตุวาจกครับ แม้กระทั่งตัวกิริยากุมภาคเอง ก็ยังคงเป็นเหตุกัตตุวาจก ต้องใส่หาอะไรมาให้เจอ และเหตุกัตตุวาจกเนี่ยพอเห็นแล้ว วิธีการแปลเหตุกัตตุวาจกคืออะไร ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวที่ท่านจะต้องจำแล้วผมจะไปอธิบายตอนแปลนะก็คือต้องมีคำว่าอย่าง เสร็จแล้วก็ตัวกิริยาก็ให้ อนฺตะแปลว่าอยู่ ตัวนี้ครับสำคัญ ยังให้อยู่ ตัวอย่างนี้ บางทีในหนังสือมันไม่มีเราก็จะต้องขึ้นมา ต้องหามาครับ ถ้ามีอยู่แล้วสบายแต่ถ้าไม่มีต้องหามา แล้วต้องหามาให้ได้ด้วย ต้องหามาให้ได้ด้วยอย่างตัวนี้ชนวนว่าชน เนี่ยต้องหามาโดยมากการหามาก็ปุคลัง แต่ว่ายังบุคคล การาเป็นโต ให้กระทำอยู่ กัมมันตังซึ่งการงาน และตัวนี้อีกนะปุคลังยังบุคคลคันหาเป็นโต ให้ ถือเอาอยู่พัตตังซึ่งธนานิซึ่งทรัพย์ทั้งหลาย บุคลังยังบุคคลปุญชาเป็นโต ให้กินอยู่ พัตตังซึ่งพัดปุคลังยังบุคคลนิสีทาเปสีให้ นั่งแล้ว ต้องมีนะเหตุกัตตุวาจกเนี่ยต้องมีคำว่าให้ไม่มีคำว่าให้เสียสองแต้มเลยนะครับโดนหักสองแต้ม ถือว่าหนักมากนะ โทษหนักมาก ผมยกโครงสร้างยกรูปร่างขึ้นมานะพอให้ เป็นรูปเป็นร่างเฉยๆเดี๋ยวเราจะไป พูดกันให้ชัดเจน ตอนที่แปลหนังสือ ทีนี้ ภาวะความที่มันเป็นกิริยาในระหว่างนะครับ ความที่มันเป็นกิริยาในระหว่างเนี่ย นอกจากแปลเป็นเหตุกัตตุวาจกแล้ว มันยังทำหน้าที่เป็นกิริยาในระหว่างด้วยนะชโนอันว่าชนเนี่ย ก็มาเนี่ยปุคลังยังบุคคลการาเป็นโตให้กระทำอยู่กัมมันตังซึ่งการงาน สังเกตจากอนฺตะเนี่ยมันเป็นกิริยาในระหว่างก็จำเป็นที่จะต้อง แปลไปตามลำดับของกิริยาในระหว่าง นะก็ ยกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเนื่องจากว่าในเอกสารไม่มี แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ผมแทรกเข้ามา ในช่วงของ กัตตุวาจกและเหตุกัตตุวาจกนะครับ ก็ จบนะอนฺตปัจจัย ที่เป็นกัตตุและเหตุกัตนะครับ